สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับอ้อมอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมก็ได้บะหมี่เกาหลีนะคะมาสู่พี่สู่น้องกินนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมก็ ต้มมาสาม สามเอ่อ เขาเอิ้นหยังสามถ้วยบ่สามถ้วย เนี่ยนะ อ้อมต้มมาเลยเพราะว่าบ่อยากเอาน้ำร้อนเข้าไปแช่ในนี่นะต้มมาจังได้เสร็จแล้วไวๆเนาะยังบ่ได้ใส่เครื่องปรุงค่ะนี่เครื่องปรุงนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างละสามห่อเนี่ยนะคะ โอเคเข้ามาใส่เครื่องปรุงกันเลยจ้า ดีดใส่ตาเจ้าของด้วยเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ชึบ อืม อุ้ย ย่อยใส่เจ้าของ เขาว่าบะหมี่เผ็ดคูณสองคนเด้อค่ะนี่ บะหมี่รสไก่บ่ รสไก่เผ็ดคูณสองค่ะนะ โอ้ยสิเผ็ดส่ำใด รอบเอ่อรอบก่อนๆนั่นนะคะคลิปก่อนๆอ้อมก็ทำคลิป ชิมบะหมี่รสหมาล่านะที่ว่าเผ็ด เผ็ดสุดยอดคือกันนั่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอามาลองรสชาตินี่มึงบาดนี่เป็นยังไง เอา อันนี้คือคือสาลายเนาะแม่นบ่จ้ะเนี่ย สาลายแล้วก็งาง่า อ้าวมาคนใส่กันบัดนี้จ้า คือเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาบ่เนาะ อืม <laughs> รสชาติ กินกินกินกลิ่นก็เหมือนจะเผ็ดนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเผ็ดแบบจืดๆเนาะ บ่ได้เผ็ดแบบ อ่า จัดจ้านคือบ้านเฮานะคะ เดี๋ยวคนเข้ากันก่อน ผสมให้เข้ากันดีๆก่อน อุ้ยสามห่อเลยค่ะเนี่ย เผ็ดจังไดล่ะคันเผ็ดแห้งๆอ้อมมาสิกินหมด อันนี้อ้อมอ่าเพิ่งสั่งมาครั้งแรกคือกันนะคะ อยู่ร้านเอเชียเนาะ อยู่ในตัวเมือง สั่งมาเฮ็ดคลิปโดยเฉพาะนี่ละจ้ะ อือหือ โอ้ เรียบร้อยแล้ว เอาไว้ใส่ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เอามาลงมือชิมกันจ้า สิเผ็ดซำใดคูณสองพะนาเพิ่นเขียนไว้หมองนี้ใช่ละ เขียนไว้เขียนไว้หมองนี้คูณสองนะ มา มาลงมือชิมน้ำกันจ้า มาค่ะ มาค่ะ โอ้ย เป็นยังไงเนาะ นะสิซิมสู่พี่สู่น้องเมืองนะคะเนาะ บะหมี่เผ็ดเกาหลีนะ คูณสองเผ็ดคูณสองสิเป็นยังไงเผ็ดซำใดมาหูกันมื้อนี้ละจ้ะ คำแรกก็เผ็ด เผ็ดอยู่จ้ะเผ็ดอยู่จ้ะ คำเตือนคำเตือน คำพูดได้กินเผ็ดบ่ได้อย่าซื้อมากินนะจ๊ะ เผ็ดอีหลีนะจ๊ะ อืม เผ็ดจืดๆ เผ็ดจังเดียว เผ็ดจังเดียว อืม ถือมองได้เผ็ดมองหัน แสบไปเมื่อปาก เผ็ดปากโป <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นว่าเผ็ดปากโป อืม หมดบ่เนาะพี่น้อง ว่ามันกินบักพริกเล่นนะโลด อืม ผู้ใดมากินเผ็ดแนะนำนะคะ ผู้ใดมากินเผ็ดแนะนำเลย แต่คันไผกินเผ็ดบ่ได้อย่ากินนะจ๊ะ ความเผ็ดเนี่ยนะ ถือหมองนี้ก็เผ็ดหมองนี้ถือหมองนี้ก็แซ่บหมองนี้ อืม เดี๋ยวนี้นะ อ้อมบ่รู้รสชาติหยังแล้ว รู้ แต่ว่าเผ็ด เผ็ดอย่างเดียว เข้มก็บ่เข้ม หวานก็บ่หวาน เผ็ดอย่างเดียวจ้ะ น้ำหูน้ำตามาแล้ว โอ้ เผ็ดอีหลี โอ้ สิกินหมดมาเนาะ มาลุ้นกันจ้ามาลุ้นกัน ตอนนี้รู้สึกว่า ลิ้นแข็ง <laughs> รู้สึกว่าลิ้นแข็งเขาบอกว่าอยากออกเผ็ด โอ้ย กินที่ละน้อยเอานะบัดเนี่ย โอ้ สงสัยสิใส่พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมั้งนี่ เผ็ดอยู่บ่แซ่บ เผ็ดอย่างเดียวอร่อย โอ้ย เอาไว้ เผ็ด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 ซื่อๆเผ็ด เผ็ด จืดจืด คันเผ็ดจืดจืดหรือว่าจืดจืดนี่อ้อมกินบ่ค่อยได้หลายเนาะ อ่ะ โอ้ยบ่ต้องห่วงสวยห่วงงามกันเรื่องงานนี่ ว้าวดีกว่าเผ็ด สำหรับ บะหมี่เผ็ด บะหมี่เผ็ด เกาหลี เผ็ดคูณสอง ยอมรับว่าเผ็ดอีหลีจ้ะ อ้อม ต้มมาสาม สาม สามถ้วย เนี่ยถ้วย นะ สามถ้วยสามห่อเนี่ยจ้ะ สรุปแล้วว่าอ้อมน่าจะกินไป อ่าสองสองถ้วยกว่า ยังอยู่นี่บ่ถึงถ้วยนะเนี่ย บ่ไหวค่ะเผ็ดแห้ง แล้วก็มันเผ็ดจืดนะสำหรับอ้อมนะเผ็ดแบบจืดๆอ่าเจเผ็ดแบบ บ่มีรสชาติเข้มบ่มีรสชาติหวานบ่มีรสชาติอย่างนั้นไหม อ้อมแบบเป็นคนที่มักแบบมีรสชาติเนาะ คันคันแบบจืดๆอ้อมกินได้บ่หลายเนาะ ตอนนี้ลิ้นก็รู้สึกว่าลิ้นสีแข็งๆ <laughs> รู้สึกว่าลิ้นสีแข็งๆ มันเผ็ดแห้งนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะอ้อมกะ มาทำคลิปกิน มาม่าเผ็ดคูณสอง กะได้รู้แล้วค่ะว่าเผ็ดอีหลีค่ะ เผ็ดเผ็ดสุดยอดเผ็ดอีหลีคันผู้ใด มักกินเผ็ดนะ เชิญนะคะ มาทดลองนะ เผ็ดสมใจอีหลีคันแต่ว่าคันผู้ใดบ่กินเผ็ดขอเตือนอย่าทดลองเด้อค่ะเด้อมันสิเผ็ดแสบปากแสบใสไปเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้อ้อมก็สิไปดื่มนมเพื่อบ่ให้เจ็บท้องนะคะ โอเคนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเมนทุกไลค์คือเก่าเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ <coughs> เผ็ดเผ็ด <laughs> ขอตัวไปดื่มนมก่อนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า